อ่ะสวัสดีครับเพื่อนอีกรอบนึงอีกรอบนึง อีกรอบนึง ก็ทำคอนเทนต์เทนี่แหละอะไรก็ได้ที่เป็นคอนเทนต์ก็ว่าอย่างนี้ อะไรก็ได้ที่เป็นคอนเทนต์ ก็เทน้ำมันก็เป็นคอนเทนต์ อันนี้ผมทำคอนเทนต์นะไม่มีเจตนาอย่างอื่นนะ ผมทำคอนเทนต์ส่ง Facebook นะส่ง Facebook ไม่มีเจตนาอย่างอื่นเลยนะ คือทำคอนเทนต์ส่ง Facebook เฉยๆ ก็คือเราอบพลาสติกให้เห็นนี่แหละอบพลาสติกให้เห็น คือทุกอย่างคือเราทำให้เห็นนะเพื่อน ให้เห็น ให้เพื่อนได้รับชมให้ได้ความรู้ ให้ได้ความรู้ เราจะลด ภาระของประเทศชาติได้ยังไงอย่างเงี้ย ก็คือพลาสติกล้น พลาสติกล้นประเทศ พลาสติกล้นประเทศ ถุงพลาสติกก็เยอะด้วยเพื่อนถุงพลาสติกก็เยอะด้วย นี่ก็ พลาสติกก็เกลื่อนไปหมด พลาสติกก็เกลื่อนบ้านเราไปหมดเลย แล้วว่าพลาสติกบางอย่างก็ทิ้งแบบไม่มีประโยชน์หรือเผาทิ้งแบบไม่มีประโยชน์ อันนี้ก็เลย ผมก็เลยคิดว่าน่าจะลองทำแบบนี้ดูก็เลยไปศึกษา เรียนรู้กับอาจารย์น้ำค้างกับอาจารย์หลีกสิริ เรียนรู้ที่แรก ไปเรียนรู้ที่แรก ผมก็ได้ความรู้มาผมก็เลยมาต่อยอด ต่อยอดมาเรื่อยๆเพื่อน ต่อยอดมาเรื่อย แล้วก็ได้รู้ว่าอันนี้ คือลดภาระโลกร้อนได้จริงๆ ก็คือลดขยะ ลดขยะพอเราอบขยะปุ๊บมันก็จะเป็น ขยะก็จะได้เป็นมาเป็นแบบนี้ มาแบบนี้ก็เราก็ใช้ประโยชน์ในครอบครัวเรา เราก็เอามาใช้ประโยชน์ในครอบครัวเรา ใส่รถเรานี่แหละ แต่แรกผมนึกว่าใส่ไม่ได้จริงๆผมลองใส่ เครื่องการยนต์การเกษตร เครื่องยนต์การเกษตรเพราะว่าเครื่องพังก็ว่าเครื่องพัง เอ๊ะผมก็ใช้มาหลายเดือนแล้วไม่เห็นเป็นไรนะ เพราะว่าเครื่องจะพังอะไรเงี้ย ผมก็ใช้มาหลายเดือนแล้วนะก็ไม่เห็นเป็นไร มันก็ยังใช้ได้ปกตินะ มันก็ยังใช้ได้ปกติก็ไม่มีอะไรนะเพื่อนไม่มีอะไร มีอะไรแต่ว่า ถ้าวาล์วถ้าเป็นเครื่องยนต์การเกษตรถ้าวาล์วมันเคก็ผสมน้ำมันเครื่องไปหน่อยนึงเอง ผสมน้ำมันเครื่องไปหน่อยนึง วาล์วก็จะไม่เคกแล้ว วาล์วก็จะไม่เคก ก็ ไม่รู้จะทำต่อหรือจะยุติทำคอนเทนต์นี้ ต้องดูไปเรื่อยก่อนเพื่อนต้องดูไปเรื่อยก่อน เพราะว่า เพราะว่าอาจจะทำแนวใหม่ก็ได้เพื่อน เอออาจจะทำแนวใหม่ แนวใหม่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเอาแนวไหน อ่ะโอเคครับเพื่อน นะ อันนี้ขวดลิตรนะขวดลิตร อันนี้ขวดลิตรเนี่ยขวดลิตร เนี่ย ขวดลิตรขวดลิตร นะ โอเคครับเพื่อนขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ